ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาไปชมภาพสนุกสนุกสนุกนะครับในการ ขนถ่ายปูนระหว่างประเทศไทย ไปประเทศลาวนะครับ ท่านผู้ชม ไปดูภาพแบบสนุกสนุกนะครับผ่อนคลายนะครับภาพนี้จะเป็นภาพผ่อนคลายอันนี้บ่าวสมบัติเอาภาพอันนี้จะเป็นท่าเรือท่าโบ๊ทท่าบักท่าโบ๊ทข้ามฟากฝั่งมาจากประเทศไทยนู่นนะครับท่านผู้ชมมาฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็ท่าเรือท่าบักท่าโบ๊ทตรงนี้ขน อะไรมั่งนะครับเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ การขนถ่ายเอามาอย่างไงนะครับสำหรับปูนซีเมนต์มาจาก ประเทศไทยเรานะครับ ท่านผู้ชม ที่มองเห็นอยู่นั่นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชม แม่น้ำโขง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง นี้ก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับพื้นที่ก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากซันนี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นบักนะครับ ภาษาลาวเรียกว่าบักนะครับจะเป็นแพนะครับท่านผู้ชม เอาไว้ขนของสัมภาระ ขนอะไรต่อมีอะไรเกี่ยวกับงานก่อสร้างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับลงแพใหญ่นี่เลย ข้ามจากฝั่งประเทศไทยนู้นแล้วก็ข้ามมาประเทศลาวนะครับ ทั้งคนทั้งแพทั้งอะไรมากมายทั้งคนทั้งสัมภาระต่างๆมากมายก็ลงแพ ใหญ่แพนี้นะครับ แพใหญ่ครับแพ ใหญ่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปดู เขา เอา รถปูน อะไรต่อมีอะไรขึ้นแพลงแพยังไงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับ <laughs> นะครับก่อสร้าง ต่อเสาเข็มเจาะเสาเข็มนั่นนะครับกำลังกำลังทำกันใหญ่นะครับท่านผู้ชม กำลังทำกันใหญ่เลยรถออกรถเข้ารถพวกนี้ก็มาจากเอาขึ้นแพ ท่าบักท่าบดตามที่บ่าว สมบัติได้เสนอไปแล้วให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ ก็ขึ้นแพลงแพตรงโน้นนะครับแล้วก็มาขึ้น แล้วก็มา เทตรงนี้นะครับ มีรถหลายคันนะครับหลายหลายหลายเจาะนะครับตัวเจาะก็มีทั้งสองตัวเจาะ เห็นด็อกเตอร์บอกว่า จะเร่งมากมากเลยให้ทัน เผลอๆจะเลยงานฝั่งไทยด้วยนะครับท่านผู้ชม คงไม่ใช่ดูแล้วบ่าวสมบัติดูแล้วคงไม่ใช่วันละสองวันละเข็มแล้วนะครับน่าจะเป็นวันละสองเสาเข็มแล้วนะครับ รถ ปูนเยอะเหลือเกินนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นภาพฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมงานต่อเสาเข็มเจาะเสาเข็มเมืองปากจันนะครับสปป.ลาวโน่นนะครับท่านผู้ชม พออ่า พอเทเสร็จก็มาลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมมาลงแพตรงนี้เลยนะครับแพก็จะข้ามไปฝั่งประเทศลาวโน่นประเทศไทยโน่นนะครับ โอ้แพใหญ่ครับโอ้บรรจุรถได้หลายคันนะเนี่ยคอยดูโอ้ อันนี้ที่มองเห็นอยู่เนี่ยก็มีมีห้าคันแล้วนะครับ โน่นก็ลงมาอีกคันหนึ่งแล้วครับเป็นหกคันพอดีเลยครับรถเทปูนนะครับ บ่าวสมบัติคิดว่าหก หกคันนี้นะครับบ่าวสมบัติเดาเอาว่าสามคัน สามปูนนี้ ก็น่าจะได้เสาหนึ่งนะครับ ถ้าหกคันรถนี้ก็น่าจะได้สองเสานะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะปูนรถคันหนึ่งมันเยอะอยู่เหมือนกันนะ นะครับ รถสิบล้อด้วยนะครับรถใหญ่ด้วยนะนี่นะครับ เป็นรถใหญ่ด้วยรถสิบล้อ ด้วยนะครับ พอเทเสร็จก็จะข้ามฟากฝั่งประเทศไทยแล้วนะครับท่านผู้ชม ของ ปูนซีแพคก็ไปจากประเทศไทยละประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอาไปเทฝั่งประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นแพฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ขึ้นแพฝั่งประเทศไทย ด็อกเตอร์บอกว่ามันติดขัดที่ งานที่ไม่เดินช่วงหลังๆมามันติดขัดอยู่ที่โควิดนะครับช่างหรืออะไรต่อมีอะไรคนงานข้ามไปไม่ได้ก็เลย เสียเวลาหน่อยนะครับช่วงนี้ได้แล้วครับท่านผู้ชมทีนี้บอกว่าเดินแล้วงานจะให้ ไปเร็วกว่าฝั่งประเทศไทยด้วยว่าอย่างนี้นะครับคอยดูคงใช่นะครับ คงเทวันละสองเสาแล้วล่ะในนั้นนะครับสองเสา ถ้าวันละสองเสายี่สิบสี่เสานะครับบนพื้นดินในน้ำไม่ต้องมาพูดถึงยังมาเจาะไม่ได้สองสอง สองเสาใหญ่ในน้ำยังเจาะไม่ได้แต่มี เจาะได้เฉพาะหกเสาบนพื้นดินหกเสาเสาละ สี่ต้นหกสี่ก็ยี่สิบสี่เสานะครับยี่สิบสี่เข็ม ยี่สิบสี่เข็มถ้าเจาะวันละสอง ถ้าเจาะวันละ สองเข็มก็ แค่เท่าไหร่สิบสองวันก็จบนะครับท่านผู้ชม เผลอเสร็จก่อนงานฝั่งประเทศลาวนี่จะเสร็จก่อนฝั่งประเทศไทยด้วยประเทศไทยโอ้เตะถ่วงกันยาว <laughs> นะครับบ่าวสมบัติไปดูแล้วโอ้เจาะวันละเสาทั้งๆที่มีตัวเจาะทั้งสองนะครับแต่บางครั้งไม่รู้ว่าทำยังไงก็ก็เป็นเรื่องของเขานะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับเฒ่าแก่เขานะครับท่านผู้ชมเฒ่าแก่ว่ายังไงก็ลูกน้องก็ว่าอย่างนั้นนะครับ เขาก็คงจะคาดการณ์แล้วนะครับว่างานอย่างนี้อย่างนี้ก็จบ สามร้อยเก้า สามปีพอดีเขาคงเขาคงจะคิดแล้วล่ะนะครับคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก็คงจะเดินไปตาม step by step อะไรประมาณนี้นะครับงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ ภาพแบบสนุกสนานมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับงานขนส่ง อุปกรณ์ ไปส่งลาวนะครับจากฝั่งไทยไปส่งลาวก็ปูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสี่แพ็ค นะครับ อ่านเอาเองก็แล้วกัน นะครับหมุนอยู่นะเขาคงอ่านทันอยู่นะ อ๋อเจ้ากอไหนก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่อยากจะโฆษณาให้นะครับ ถ้าได้สปอนเซอร์นะ ถ้าได้สปอนเซอร์ก็จะโฆษณาให้อยู่หรอกนะครับ งานขนส่ง สินค้าปูนจากประเทศไทยไปฝั่งลาว เจาะเสาเข็มเทเสาเข็มฝั่งประเทศลาวครับท่านผู้ชม ภาพสนุกสนุกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม